สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมไก่ต๊อกสวยๆนะครับ หลากหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ สีลาเวนเดอร์ สีด่างแฟนซีนะครับ ด่างอกขาวครับ สีด่างธรรมดานะครับ แล้วก็นะครับสีม่วงมีอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ ตอนนี้ ก็ ใกล้จะมีแบ่งแล้วนะครับ หลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ ลูกไก่บ้านอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็ สอบถามมาหลายท่านนะครับว่า มีแบ่งหรือยังลูกไก่ต๊อกนะครับ อยากลองเลี้ยงดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอต้องบอกอย่างนี้ครับ ต้องรอสักพักนะครับ ก็เดี๋ยวมีแบ่งแน่นอนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามีหลายคนนะครับที่ สอบถามเข้ามานะครับว่าลูกไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อกเนี่ยเลี้ยงง่ายไหม ก็ต้องตอบแบบนี้นะครับว่า ไก่ต๊อกแทบจะไม่ป่วยให้เห็นเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ โตเร็วด้วยนะครับ ถามว่ากินเก่งไหม ก็กินเก่งนะครับ แต่กินไม่เยอะเท่าไก่บ้านนะครับ ที่ผมเลี้ยงดูนะครับ ก็กินไม่เยอะเท่าไก่บ้าน ไก่บ้านกินเยอะกว่านะครับ แต่การเจริญเติบโตเนี่ยจะเป็นไก่ต๊อกนะครับที่ โตเร็วกว่านะครับ เนี่ยนะครับสวยนะครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับร้องตอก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 นะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ตัวเมียนะครับ ก็ร้องอย่างนี้นะครับ ไก่ต๊อกนะครับ ข้อดีของเขานะครับ ก็คือเลี้ยงง่าย กินเก่งทนโรคนะครับ โตไวนะครับ นี่คือ ข้อดีของเขานะครับ แต่ผมยังไม่เคยชิมรสชาติเนื้อไก่ต๊อกนะครับ แต่มีหลายท่านที่เคยชิมแล้วเขาบอกว่าเนื้อไก่ต๊อกอร่อยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองชิมนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงผมไม่กล้ากินแน่นอนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ผมเลี้ยงเป็นเลี้ยงสวยงามนะครับ ไม่ได้เลี้ยงขายเนื้อนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจนำไปเลี้ยงหรือว่า นำไปเพาะขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ แต่ต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าเลี้ยงง่ายนะครับ แต่ต้องขอแนะนำอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าท่านใดจะเลี้ยงไก่ต๊อกนะครับ แนะนำให้เลี้ยงห่างไกลชุมชนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ เสียงดังมากนะครับ ร้องอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นหิวหรือไม่หิวก็ร้องนะครับ เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ครับ ก็ขอตอบผ่านคลิปนี้เลยนะครับ ว่าหลายๆท่านถามว่าแยก เพศผู้เพศเมียยังไงนะครับ ของผมก็ใช้วิธีการฟังเสียงเอานะครับ เพราะว่าหน้าตาถ้าดูจากหน้าตาเนี่ยดูละไม้คล้ายคลึงกันมากนะครับ ต้องฟังเสียงเอานะครับ ถ้าตัวไหนร้องตอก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 นั่นแหละครับตัวเมียครับ นี่ครับก็สวยดีนะครับ ก็ท่านใดที่มีเนื้อที่นะครับที่นาที่ว่างที่โล่งนะครับ ก็ สามารถนำไก่ต๊อกไปเลี้ยงได้นะครับ ถ้าปล่อยสนามหญ้าก็คือเป็นเครื่องตัดหญ้าชั้นดีเลยทีเดียวนะครับเขากินหญ้าเก่งนะครับตัวนี้นะครับ ผมเลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยงหัวอาหาร 100% นะครับก็จะเป็นพวก หญ้าหวานอิสราเอลสับนะครับ พวกรำปลายข้าวนะครับ แล้วก็หัวอาหารผสมให้เขากินนะครับ ก็โตเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เลี้ยงอาหาร 100% ก็โตอ้วนนะครับ ผมจับดูแล้วน้ำหนักถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยปล่อยลงพื้นแล้วนะครับ แต่ยังไม่ปล่อยออกข้างนอกนะครับ ตอนนี้ฤดูเก็บเกี่ยว เดี๋ยวเขาจะออกไปกิน ผลผลิตของ เพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับก็ ท่านใดสนใจเลี้ยงนะครับ ก็แนะนำนะครับเลี้ยงได้นะครับ สวยงามนะครับโตเร็วแข็งแรงทนโรคนะครับ อาหารก็ไม่เปลืองเท่าไก่บ้านแน่นอนครับ เขากินง่ายนะครับ กินหญ้ากินอะไรนะครับ เขาหากินเองหากินเก่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมขังไว้ก่อน เพราะว่า นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าเราปล่อยออกไป ชาวบ้านก็จะเดือดร้อนนะครับ เพราะว่าเขาจะ ไปกินผลผลิตนะครับ ของ นี่ครับก็ ถือว่าสวยงามดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะเข้า 7 เดือน 8 เดือนนะครับย่างเข้า 8 เดือนนะครับ แต่มีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเลี้ยงในกรงอนุบาลยังไม่ลงพื้นนะครับ ก็รุ่นนั้นจะเป็น 3-4 เดือนนะครับ ก็ยังไม่ลงพื้นให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามาปล่อยรวมฝูงเดี๋ยวกินอาหารไม่ทันก็จะผอมอีกครับ ก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆนะครับ อัพลง YouTube เรื่อยๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าผมมีเวลาว่างก็จะมาทำคลิปอัพลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่ค่อยมีเวลาก็จะหายไปนิดนึงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ